วันนี้นะครับผมก็อยู่กับอาจารย์แต้วนะฮะอาจารย์ปริชาตินะฮะ
ปาริชาติ
ในนามของผู้จัดการโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณวรรณี ประเทศพิบูลนะฮะคุณสมศรี เชียงสุทธาและก็คุณสมพร เทพเชียงสุทธานะฮะ ที่ได้เมตตานะฮะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะเราก็พยายามที่จะใช่ไหมฮะอาจารย์ปริชาติเราต้องการที่จะสร้าง ศูนย์หัวใจนะฮะที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะเพื่อที่จะดูแลทั้งชาวชุมพรชาวระนองนะฮะเครื่องมือที่ท่านมอบให้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเครื่องตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง ซึ่งโดยทั่วไปเขาเรียกว่า เอโค ใช่ไหมอาจารย์นะฮะโอเคนะก็มูลค่า
ใช่ค่ะใช่
4,700,000 บาท แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยท่านยังกรุณาบริจาคอีก 300,000 บาท เพื่อปรับปรุงห้องพิเศษให้กับโรงพยาบาลนะฮะอาจารย์แต้วคุยอะไรสักนิดหนึ่งครับ
อ๋อค่ะจริงๆอุปกรณ์เหล่านี้นะคะมีประโยชน์มากๆนะคะเพราะว่าเรามีคนไข้ที่ต้องการการตรวจต่อปีเนี้ยเป็นพันคนค่ะแล้วก็เครื่องมือตัวเก่าอะเครื่องเก่าอะค่ะอายุการใช้งานเป็น10ปีค่ะนั้นเครื่องใหม่เนี้ยมีประโยชน์มากๆค่ะที่จะใช้ประโยชน์ต่อไปอะค่ะ
โอ้ โห ครับโอเคนะก็ยังไงก็ต้องขอกราบขอบคุณผู้บริจาคนะขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ปริชาติด้วยอะไรด้วยนะเราก็ได้มาทำสิ่งดีๆให้กับชุมพรนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ